สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสามตัวบนนะครับแปดชุดตรงๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ก็ต้องบอกย้ำเตือนท่านผู้ชมเอาไว้นะครับผมว่าแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับว่าตัวเลขมันจะออกตัวไหนนะครับสูตรมันก็มีค่อนข้างเยอะ ท่านผู้ชมชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับแล้วค่อยไปรอดูในวันที่สิบเจ็ดเราถึงจะรู้คำตอบนะครับ วิธีการคำนวณในสูตรที่หนึ่งนะครับจะใช้หลักร้อยบนบวกกันสี่ครั้งนะครับบวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับบวกห้าคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งมีตัวเลขสองตัวนะครับ สูตรที่สองหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันนะบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกแปดคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งก็มีตัวเลขสองตัวเหมือนกันนะครับสูตรที่สามนะครับหลักแสนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งบวกสิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้งนะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกห้าคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสามก็มีตัวเลขสองตัวเช่นกันนะครับสูตรที่หนึ่งหลักร้อยสูตรที่สองหลักสิบสูตรที่สามหลักหน่วยเอามาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำเอาไว้นะครับ จะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกแปดหนึ่งสองนะครับนี่หลักสิบหลักร้อยบนได้เจ็ดแปด หลักหน่วยบนได้ศูนย์หนึ่ง หลักหน่วยบนได้สองห้าจับคู่กันมันจะได้แปดชุดตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับ งวดแรกนะครับ ออกแปดหนึ่งสองนะครับเข้าในชุดที่เจ็ด ชุดนี้นะครับ ก็ถูก เป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับ อันนี้ผมจะวงให้เนาะหลักร้อยเข้าเลขแปดหลักสิบเข้าเลขหนึ่งหลักหน่วยเข้าเลขสอง งวดถัดมานะครับหนึ่งสองศูนย์หนึ่งเก้าสองจับคู่กันก็ได้ตัวเลขตามนี้นะครับออกสองศูนย์สอง เข้าในชุดที่หกนี่นะครับ สองศูนย์สอง ก็ถูกเป็นงวดที่สองนะครับหลักร้อยเลขสองหลักสิบเลขศูนย์หลักหน่วยเลขสอง งวดถัดมานะครับ หลักร้อยสามสี่หลักสิบสามสี่หลักหน่วยสามหกนะครับ งวดนี้ออกสี่สี่หกเข้าในชุดที่แปดชุดสุดท้ายนะครับ นี่นะครับสี่สี่หก ก็ถูกเป็นงวดที่สามนะหลักร้อยเลขสี่หลักสิบเลขสี่หลักหน่วยเลขหก งวดถัดมานะครับ ออกเก้าห้าหนึ่งนะครับเก้าห้าหนึ่งเข้าในชุดที่หนึ่งนะครับ หลักร้อยเลขเก้า หลักสิบเลขห้าหลักหน่วยเลขหนึ่ง ก็เข้าตรงๆนะครับผมไม่ต้องกลับนะครับ ถูกเป็นงวดที่สี่นะครับงวดถัดมานะครับออกเก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์นะครับเข้าในชุดที่หกตรงนี้ นะครับหลักร้อยเลขเก้าหลักสิบเลขเก้าหลักหน่วยเลขศูนย์ ก็ถูกเป็นงวดที่ห้านะครับงวดถัดมานะครับออกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ดเข้าในชุด เข้าในชุดที่สามนะครับหลักร้อยเลขศูนย์ หลักสิบเลขเก้าหลักหน่วยเลขเจ็ดนะครับศูนย์เก้าเจ็ด งวดถัดมานะครับออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ เจ็ดห้าเจ็ดนี่เข้าในชุดที่ห้านะครับ หลักร้อยเลขเจ็ดหลักสิบเลขห้าหลักหน่วยเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดห้าเจ็ด งวดถัดมาก็คืองวดล่าสุดนะครับที่ออกห้าสี่สี่นะครับหลักร้อยคำนวณได้สี่ห้าหลักสิบคำนวณได้สี่ห้าหลักหน่วยคำนวณได้สี่เจ็ด นะครับจับคู่กันได้แปดชุดตรงๆนะครับ แล้วก็เข้าในชุดที่หก เอาชุดที่ห้านะครับ นี่เข้าในชุดที่ห้า ห้าสี่สี่ ห้า สี่สี่ สถิติย้อนหลังทำให้ดูนะครับมันก็เข้าดีทุกงวดนะครับ แต่พอเราจะตามนะบางครั้งมันไม่ออกก็มีนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางสูตรที่ผมชอบผมก็เลยเลือกมานะครับ ก็หวังว่ามันน่าจะตรงกับรางวัลที่ออกมาดูตัวเลขงวดใหม่กันเลยนะ ว่าวันที่สิบเจ็ดนะครับทั้งสามสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งก่อน เอาหลักร้อยบนบวกกันสี่ครั้งนะครับสี่ ห้า ยี่สิบ บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งเก้า เก้า สิบแปด บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหก บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสอง สูตรนี้จะบวกห้าคงที่นะครับ บวกห้าคงที่ ยี่สิบบวกสิบแปดเป็นสามสิบแปดนะครับสามสิบแปด มาบวกอีกหกนะครับเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ มาบวกอีกแปดนะครับห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ บวกอีกห้าก็เป็นห้าสิบเก้า ได้เลขเก้าเป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรมันจะบวกหนึ่งนะครับ ดังนั้นเก้าบวกหนึ่งก็คือได้สิบได้ศูนย์นะครับ เราจะได้ตัวเด่นคือเก้าศูนย์ในสูตรที่หนึ่งนะครับ เก้า ศูนย์ มาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง หลักสิบนะครับ จะคำนวณด้วยเลขอะไรนะครับ จะใช้ หลักแสนนะครับ บวกหลักหมื่นเลขหก บวกหลักหมื่น เลขสอง บวกหลักพันเลขห้านะครับ บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหก บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งได้ศูนย์บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งได้ศูนย์ครับ แล้วบวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขหก บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งแปดแปดสิบหก บวกแปดคงที่ บวกแปดคงที่นะครับ หกนับบวกสองได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสาม สิบสามบวกหกได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหกได้ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าบวกหกสามเอ็ด สามเอ็ดเป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกอีกแปด สี่สิบเก้า ได้เลขเก้า เป็นตัวเด่นตัวแรก สูตรมันบวกหนึ่งเหมือนกันครับ จากนั้นเก้าบวกหนึ่งก็ได้สิบได้ศูนย์ ได้เก้าศูนย์เหมือนกันนะครับ สูตรนี้ได้เก้า ได้ศูนย์ มาดูสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สาม ใช้ หลักแสนนะครับเลขหก บวก หลัก หน่วยบนเลขสี่ บวกหลักหน่วยล่างนะครับเลขเก้า บวกหลัก ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสามหกสิบแปด แล้วก็บวก หลัก สิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งสี่บวกสี่ได้แปดบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขแปด บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขห้า บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขหก ตัวสุดท้ายบวกห้าคงที่นะครับ บวกห้าคงที่ หกบวกสี่ นะครับหกบวกสี่ได้สิบบวกเก้าได้สิบเก้า สิบเก้านะครับ สิบเก้านี่บวกบวกแปดได้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสามเจ็ด สามเจ็ดบวกแปดสี่ห้าสี่สิบห้า บวกอีกแปดห้าสามห้าสาม บวกห้าห้าสิบแปดห้าสิบแปด บวกหกหกสิบสี่หกสิบสี่บวกห้าหกสิบเก้านะครับ ได้เลขเก้า เป็นตัวเด่นตัวแรกนะสูตรมันบวกสาม เก้าบวกสามได้สิบสอง ก็คือได้เก้ากับสองนั่นเองนะครับ เก้า สอง ก็นำทั้งสามสูตรมาจับคู่กันนะครับผม เก้า เก้า เก้านะครับชุดแรก เก้าเก้าเก้า เมื่องวดก่อนเลยนะงวดก่อนก็สี่สี่สี่นะครับงวดก่อนก็สี่สี่สี่นะแต่ไม่มานะครับมันไม่ออกห้าสี่สี่ งวดนี้ตัวแรกก็ได้เก้าเก้าเก้านะตัวที่สองก็เป็นเก้าเก้าสองนะครับ ตัวถัดมาก็เป็นเก้า ศูนย์เก้านะครับ เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สอง คราวนี้ก็จะเป็นศูนย์หลักร้อยนะครับศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าสองนะครับ ศูนย์ศูนย์เก้า ตัวสุดท้ายศูนย์ศูนย์สอง ก็จะได้ตัวเด่นทั้งหมดแปดชุดนะครับ เป็นแนวทางสูตรสามตัวบนแปดชุดตรงๆในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ผมเลือกมานะครับก็ไม่รู้ว่าจะตรงกับรางวัลที่ออกหรือเปล่านะครับถ้าเลือกสูตรผิดก็คือไม่ถูกนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับถ้าไม่ชอบ ก็ผ่านไปก่อนนะครับ สูตร ก็เลือกยากเหมือนกันนะครับสูตรตัวเลขมันใกล้เคียงกันเยอะนะนะครับ แต่ผมชอบตัวเลขประมาณนี้นะครับผมชอบตัวเลขประมาณนี้ก็เลยเลือกสูตรนี้มา สุดท้ายต้องไปรอดูในวันที่สิบเจ็ดนะครับเราถึงจะรู้คำตอบว่าสูตรที่ผมลงให้มันจะเข้าหรือว่ามันจะหลุดนะครับ ตรงนี้ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ซึ่งสามตัวบนชุดเดียวผมก็ลงไป เมื่อคลิปก่อนก็ได้อะไรนะ ศูนย์ศูนย์เก้าแล้วมานะครับได้ ศูนย์ศูนย์เก้านะครับนี่คือสามตัวบนชุดเดียวที่ลงไปเมื่อเมื่อวันก่อนนะครับ ศูนย์ศูนย์เก้า ในนี้มันก็มีนะครับศูนย์ศูนย์เก้า นี่นะครับศูนย์ศูนย์เก้าแต่ถ้าใครไม่ชอบศูนย์ศูนย์เก้าก็อาจจะศูนย์เก้าสองนะครับ เก้าศูนย์สอง ศูนย์เก้าเก้าใครชอบเลขเบิ้ลนะครับใครชอบเลขเบิ้ลหรือใครจะชอบเก้าศูนย์เก้า เก้าเก้าสอง หรือศูนย์ศูนย์สอง ก็แล้วแต่จะชอบนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ